สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวนาปังทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ชาวนาปลูกข้าวนาปังยิ้มออกแล้วครับ นบขไฟเขียวช่วยไร่ละพัน ช่วยเฉพาะผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ชาวนายิ้มออกครับ มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนะครับ ผลการประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเปลือกนาปังปี สองห้าหกแปด โดยช่วยเหลือไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อันนี้ช่วยเฉพาะชาวนาที่ลงทะเบียนทำนาปรังนะครับ ลงทะเบียนปลูกข้าวเปลือกนาปรัง ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือกรณีข้าวเปลือกนาปรังปีนี้ราคาตกต่ำแล้วก็มีชาวนาไปประท้วงขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล ก็มีการประชุมมาเป็นขั้นเป็นตอนหลายขั้นตอนแล้ว แล้ววันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือว่านบขก็ไฟเขียวให้ความช่วยเหลือไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับก่อนที่จะจ่ายพี่น้องชาวนาได้นะครับ โอนเข้าบัญชีธกสให้เลยนั้น เรื่องนี้ก็จะถูกชงไปให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งก่อนนะครับ ก็คาดการณ์กันว่าครม.ก็คงจะไม่ขัดข้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ